สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน ประจำปี 2564 สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรโดยพันตำรวจเอกมังกรกวีกรผู้กำกับการ พันตำรวจโทอธิพัฒน์ดาทวี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พันตำรวจตรีรุตวุฒิสังสารวัตรป้องกันปราบปราม พร้อมชุดปฏิบัติการ ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ตามแผนปฏิบัติการชุมชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรมีการประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย โดยนำข้อมูลต่างๆ มาประกอบการพิจารณา ได้ข้อสรุปคือมีหมู่บ้านเป้าหมายจำนวน 5 หมู่บ้านคือ 1. บ้านสำโรงหมู่ 3 ตำบลค้อเหนือ 2. บ้านหนองบ่อหมู่ 4 ตำบลหนองหิน 3. บ้านชาติหมู่ 7 ตำบลนาสมัย 4. บ้านหนองบัวหมู่ 7 ตำบลขั้นใดใหญ่ และ 5. บ้านหนองนางตุ้มหมู่ 6 ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เมื่อได้กำหนดหมู่บ้านเป้าหมายแล้ว จึงได้ดำเนินการตามแผนและคำสั่งที่ได้กำหนดไว้ ในชั้นนี้ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในหมู่บ้านหนองนางตุ้ม หมู่ที่ 6 ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร จากการเข้าปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในการร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมการประชุม กิจกรรมอบรมให้ความรู้ ซึ่งเป็นผลมาจากการมีผู้นำที่เข้มแข็ง คือนายเจริญโสมาบุตร ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านหนองนางตุ้ม ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ซึ่งได้รับการประเมินเป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่น หรือผู้ใหญ่บ้านแหนบทอง ประจำปี 2564 ของจังหวัดยโสธร จากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนและส่วนราชการต่างๆ ที่บูรณาการ ในการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านที่ปลอดภัยจากอาชญากรรมและยาเสพติด เพื่อให้การดำเนินการดังกล่าวมีประสิทธิภาพและสัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ ซึ่งได้รับคัดเลือกจากข้าราชการตำรวจที่มีความรู้ความสามารถ มีความประพฤติและระเบียบวินัยดีเยี่ยม มีความเป็นผู้นำ สามารถให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะด้านความมีมนุษยสัมพันธ์ มีกริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน เพื่อการเข้าถึงประชาชนได้โดยง่าย ตามข้อสั่งการของพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ที่ต้องการให้ตำรวจดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด ตำรวจต้องโน้มตัวลงมาหาประชาชน ในการดำเนินการเพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปปฏิบัติได้ ชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เข้ามาร่วมให้ความรู้แก่ประชาชน เช่น โครงการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแยกขยะที่ต้นทางของอำเภอเมืองยโสธร การให้ความรู้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำราญ การเลี้ยงไส้เดือนของวิทยาลัยชุมชน และการทำเปลนอนจากวัสดุที่เหลือใช้โดยปราชญ์ชาวบ้าน ด้านการประชาสัมพันธ์ ชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ได้ลงพื้นที่เพื่อร่วมประชุมกับคณะกรรมการผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านและประชาชน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารที่สำคัญให้ทราบ และแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ ส่วนการประชาสัมพันธ์ด้านสื่อต่างๆ เช่น Facebook มีการประชาสัมพันธ์ทาง Facebook ของสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร และมีการประชาสัมพันธ์ทางกลุ่มไลน์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแจ้งข่าว ขอความร่วมมือต่างๆ และการประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุในพื้นที่ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลหมู่บ้านเป้าหมาย เช่นจำนวนประชากร อายุ เพศ อาชีพ ผู้นำทางธรรมชาติ ผู้นำชุมชน สถานที่สำคัญ สถานที่ราชการ วัด แหล่งท่องเที่ยว พร้อมจัดทำแผนที่ชุมชนไว้ และมีการเก็บรวบรวมข้อมูลกลุ่มเสี่ยง เก็บในรูปแฟ้มเอกสาร และฐานข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ในการร่วมกันป้องกันอาชญากรรมยาเสพติดของหมู่บ้าน มีการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อให้มีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม ยาเสพติด อบรมกฎหมายจราจร การตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตรวจค้น เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยของชุมชน ในการป้องกันอาชญากรรม ป้องกันยาเสพติดในชุมชน มีการอบรมให้ความรู้ มีการประชุมร่วมกัน มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม การปรับปรุงในด้านความสะอาด ในด้านแสงสว่าง มีการทำป้ายเตือน ป้ายประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ จากความสำเร็จของกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชนในครั้งนี้ ซึ่งเป็นผลจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน โดยมีผู้นำชุมชนที่มีความรู้ความสามารถ และความร่วมมือของทุกภาคส่วนตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับอำเภอ ทั้งฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำศาสนา ผู้นำธรรมชาติ จิตอาสา ภาคเอกชน และข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อพัฒนาหมู่บ้านเป้าหมายในพื้นที่ให้มีความปลอดภัยจากอาชญากรรมยาเสพติดและปัญหาอื่นๆ ซึ่งการดำเนินการตามกิจกรรมดังกล่าวเช่นนี้ จะได้ขยายออกไปยังหมู่บ้านและชุมชนอื่น ในปีต่อไป
และการบริหารของตำรวจร่วมคิดร่วม